ฮัลโหล กลับมาแล้วหลังจากที่ ไม่ถ่ายมานานมาก เพราะกล้องมือถือของฉันเต็ม นี่ใช้ iPad ถ่าย ซึ่งแตกลายมาก สีแบบโอ้ยตายแล้ว มิกกี้มือหน่อย มิกกี้มือจะกินป่ะ มือ ขอมือหน่อย มือ มือหน่อย มือ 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 เอา มือ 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 มิกกี้ มิกกี้ มือ มือ เอาเดี๋ยวพึ่งอ่ะ หยิบของกินก่อน ไม่ถ่ายไม่ชัดเลย มันถ่ายมันไม่ชัดอ่ะ โอ้ย เอา ไม่ต้องให้มือแน่เลยโอ้ย ภาพมัน แบบอุ้ยอยากมีเงินซื้อกล้องถ่ายวีดีโอชิบหายเลย ไม่มีเงิน อะไรล่ะ นะ มือหน่อยมือมือ มือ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  มือ มันไม่ สีตัวจริงสวยกว่า มือหน่อยมือขอมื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 อ มือหน่อยมือ ไม่ให้เลยบ๊ายบาย เอาปิดแล้ว อะไรวะเนี่ย เอาข่าวฉันบ๊ายบาย